จากความเดิมตอนที่แล้ว Antony ได้เบิกสกอร์แรกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จ แต่หลังจากนั้น เขาก็ไม่สามารถรักษาความสม่ำเสมอของเขาไว้ได้ ทำให้เขาโดนเอริกเทนฮาก drop ไป แต่แล้ววันนี้เขาก็ได้รับโอกาส Antony อยู่ฝั่งซ้ายนะฮะ รูเซโดมาร์ติเนสครับ มาที่เมาส์มาที่ของ Antony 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 พลิกก่อน หลอกมาสวยครับ มาที่ของมาราเซีย
Malacia.
มาราเซียเห็น Antony วิ่งเติมมา โอ้โห มาสวยมาก
Well, it's all about passing as they try to hit the front.
Antony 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 เห็นเพื่อนยิงรู้ ไหมยิงเรียบร้อยครับ
Chance to put them in front.
โอ้โห แอสซิสต์แรกของแอนโทนีครับ
And there it is! The deadlock has been broken.
อือหือ
We wondered if a goal would arrive.
ลูกนี้ครับ มาเป็น ระบบเลยครับ
Well, now it has. And will there be a response now?
ดูจังหวะนี้ครับ Antony
Well, it's great awareness of space in the box, and then he shows a lot of composure with the finish.
ลาก ตัดมาข้างในครับ แล้ว ก็จ่ายยัดมา อือหือ
That's a clever goal.
ต้องชมเมสันเมาท์ด้วยนะครับ ที่ว่ายิงคมมากนะดู ลอด แสกหน้าผู้รักษาประตูอย่างเจสันสตีลไปเลย โอ้โหเทนฮาก ตบมือครับเยี่ยมมาก
Well, it's a big moment for him.
เยี่ยมมากไอ้หนุ่ม เฮ้
Just needs to get his players refocused now.
นี่ครับเมสันเมาท์หล่อจริงหล่อยันในเกม สวยครับมาเล เซีย
Well, it didn't happen for them in attack.
เมาส์เล่นกับ Antony สวยมาก Antony แอนโทนี
Not much time to make up his mind.
ไม่ผ่าน Antony เห็นช่องพลิกสวยครับพลิกสวย
Well, we wondered if this deal was going to be done.
บอล ยังไม่ออก แอนโทนี
In fact, it has now been done, Stuart.
มาที่มาเล เซียก่อน
Well, he's a great talent.
แม็กควายครับ
Hopefully this move will see him play at his best week in, week out.
เมาส์ เล่นกับเมาส์อีกแล้วครับเมาส์
It's a really good move for everybody.
แอนโทนีโอ้โหหลบมาได้ครับ Antony สวย เมาส์สวยครับลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับเมาส์
Mount.
เมาส์ Antony อยู่ตรงกลางส่งให้ใครเนี่ยโอ้โหลูกนี้
Interception to snuff out the...
เมสันเมาส์มาที่ ของเอลยานู
Five minutes remaining, and one thing is certain, no one is leaving
ซี่ให้กับเอริกสัน Antony ลอยอยู่นะฮะ
because it's still close.
มาระบัด เมาส์เห็น Antony แล้วครับปล่อยบอลหลอกลูกนี้ความแข็งแกร่งแรม ตี้
Oh, great defending.
ยังไม่ได้ ไม่ยังไงเมาส์ยังได้ครับ
Harvey Elliott.
เอเลียสครับ
Bodies forward, and the break looks on.
เลี้ยงครับ ไม่ผ่านแม็กควายครับ
Well, that is how to break up a counter-attack.
ดักไว้ได้ เราจะได้สวนหรือเปล่าครับมาเลเซียนี่มา Antony อีกแล้วครับ นี่ครับลายเดิมเลยครับลูกนี้ Antony ยังไงดวลกับ
Really be able to trouble them here.
เลี้ยงออกไปเองเลยเลี้ยงไปเลยเลี้ยงออก
And United will switch things around personnel-wise.
มาเลเซีย แต่สวยไหมครับ Antony
Well, they stopped them in their tracks.
Antony โอ้โหพลิกสวยมากจังหวะนี้ Antony ครับใช้ speed ไปเลย speed ต้นอันเร็วของเขา ครับ speed ต้น
Just have to make sure they don't get caught on the counter-attack.
นี่ครับ speed ต้น ตรงกลางมีครับมาที่เอยานุซี่ตรงนี้ยังไงพลิกสวยกระเซ
Casemiro.
Antony อยู่ตรงกลาง
On to Mount.
Antony ยังไงยังไม่ยิงยังยังเลี้ยงอยู่ Antony ยังเลี้ยงอยู่ เอาไปไปมา
What can he do with it now?
อยู่ฝั่งขวาเฉย Antony ยังไงเห็นอัมราบัตยกไม่ ได้โอ้โหลูกนี้น่าเสียดาย
They dealt with the threat posed.
กลับตำแหน่งก่อน จบ เกมครับ
And that is the end of the game.
เอาล่ะถือว่า
It goes down as a United triumph.
ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะ Antony เนี่ย
Their fans are going to be happy with this.
อือ หือ
Yes, Derek, there wasn't much in it, to be honest.
เอ้ ถือว่าไม่แย่นะครับสำหรับ
Really competitive game with chances at both ends, but they probably just about edged it overall and deserved the result in the end.
นี่ครับ ยิ้มแย้มนะครับ ทำให้หนึ่งแอส ซิส พาทีม เก็บชัยชนะได้สำเร็จครับ super sub เลยทีเดียววันนี้ ดูนะครับ Antony ครับ สีหน้ายิ้มแย้มครับ มีผลงานดีก็ยิ้มแย้มได้ครับหนึ่งแอสซิสนะครับ สิบสี่นาทีเท่านั้นครับมีแอสซิสแล้ว โอ้ยเจ็บคอ เอาละ ศึก ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เราจะทำให้แมนยูเข้ารอบไม่เหมือนกับชีวิตจริง คำกล่าวของ Antony ในเกมเท่านั้นมา เอาละ
Time for a change then.
ยอเซฟเอ็นยูซี่นะครับเอ้ยไม่ใช่เอ็นเอสซีรีส์โอ้โหเลขผิดมาตลอดเลยนะเนี่ย
Laimer.
ไรเมอร์ครับโดนดักโดยวาราน
Very alert defending to cut off the supply.
คาซิเม โร่ครับบูโน่ เอริกเซนเอริก เซน
Just ten minutes remaining here.
บรูโน่ มาที่ของชอ
Here's Luke Shaw.
เห็น Antony ครับวิ่งสอดมาสวย Antony ครับ Antony หนึ่งหนึ่งดวลอย่างนี้ไม่ผ่านคิมิชครับไม่เป็นไรครับลูก
He continues his run. Bayern regaining possession here.
นี้ นี่ต้องเคลียร์ไปก่อนเลย ดักได้ครับมาระบัดสวยครับบรูโน่ Antony พลิกไม่ได้ครับ เหตุการณ์จะซ้ำรอยแมตช์เจออาร์เซนอลหรือเปล่าครับ
Serge Gnabry. Well, the counter chance looks very real.
ไรเมอร์ครับ มาทางขวาของ ตัวเรา
The clock ticking.
เจวิสไม่ผ่านวานบิซา
Time against Bayern, but still they could fight back.
ก้าครับเมาส์ ไม่ ยังได้อยู่ วานบิซาก้า
Well, didn't go to plan in the end.
จะเปิดแต่โดนด่าไว้ก่อน
Partey
ปาเจ โดน
might lead to a chance.
เสียบลูกนี้ยังไงมูเซียร่าต้องเคลียร์ไปก่อนครับ
And a confident clearance.
โอ้โหมาร์ติเนส มาไตเดลิก บีบบีบ press press
In position here to protect the ball.
โอ้ โหลูกนี้ Antony เกือบฉกได้ครับจังหวะนี้
Musiala.
มาแล้วครับบาเยิร์นมิวนิกครับยังไงฮะไม่มีใคร เข้าเลยหรือไง
Well, that's really strong play to keep hold of the ball.
สวย บังไว้วาราน เมาส์ มีตัวเชื่อม
A good effective pressure high up the pitch.
โดน press เร็วสวยมากเลยลูกนี้บาเยิร์นมิวนิก
This could be the equaliser.
ลูกนี้โอ้โห Antony นี่วิ่งพล่านทุกตำแหน่งสวย
Oh, a challenge that simply had to be won.
ครับ Antony มาแล้วครับ Antony
Can they do something positive on the counter-attack?
Antony นี่ท่าฮะ เราท่าแบบยากๆด้วยนะ Antony จะเจอกับใครเนี่ยเดลิกเหรอ
Potentially freedom for United on the flank.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไอ้ผ่านอีกแล้วโอ้โหเลี้ยง
And they'll regard that as a very disappointing end to the move.
ไม่ผ่านสักลูกเลยนะครับเนี่ย คะแนนก็ลดลงเรื่อยๆครับ เวลาก็น้อยลงที่จะทำผลงานดีๆนะฮะ
Serge Gnabry.
ไรเมอร์ ยกมา
Well, every second must seem rather like a minute if you're a United fan.
วารานดักไว้ ได้ครับ มาระบัด แอนโทนีครับ ต้องเล่นเป็น
They're almost there, almost over the line.
ทีมหน่อยแล้ว Antony ไม่โชว์แล้วนะครับ
Stuart, what have you made of their performance today?
ปิซาก้าเห็นแอ นโทนี่ไหมเห็น Antony ไหม
Yeah, just about edged it overall.
Antony โล่งอยู่ไม่ล้ำครับ
It's been a really tight game, hasn't it?
ไม่ผ่านอีกแล้วครับ โอ้โหแอนโท
Chances at the free unit, and you have to praise their defending in that regard.
นี่
Just got to see out the final few minutes now.
อะไรครับ เนี่ย พี่แกไม่คิดจะเลี้ยงให้ผ่านสักเลยเหรอเนี่ย ปิซาก้า วาราน เปิดมาให้ Antony มงซึ่งมงได้ด้วยนะ
Lisandro Martinez.
ริซันโดเอาอะไรครับมากันสวยครับลูกนี้ เอาเฮ้ยไม่วิ่งหรอเฮ้ย
And he read it superbly.
โอ้โหเสียฟรีเลยลูกนี้ครับการเข้าทำจังหวะนั้นเอาดักดักได้ครับบันบิซาก้าบรูโน่แฟร์นันส์
Teammates available.
บรูโน่แฟร์นันส์เอริกเซน
Shaw.
ชอเห็น Antony หรือเปล่า Antony โอ้โหสอดมาสวย
Promising looking ball.
Antony ล็อกบรูโน่เฟอร์นันเดส
Fernandes.
ยังไม่ยิง ยังได้อยู่ Antony ให้ยังไม่ได้
Wasteful from United.
เคลียร์ไหม โอ้โหลูกนี้ติดบล็อกหรือเปล่าติดบล็อก Antony ไล่โอ้โหลูกนี้
Serge Gnabry.
อื ม เดี๋ยวมันจะจบแล้วครับ
Full time, and Manchester United claim all three points in their opening fixture in the Champions League.
แต่ก็ ชนะนะครับเก็บ ชัยชนะไป ได้ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ
Yeah, that's a good win and a vital three points. Another win next time out, and they'll be in a great position.
ถึงผล งานไม่ดีนะครับแต่ ก็นะครับ เขาก็ยังมี ประสบการณ์ของเพื่อนร่วมทีมที่คอยเก็บกวาดให้เขาได้ เอาล่ะ
They will now make use of their substitutes bench.
ไปเยือนเบอร์ลี่นะ มาคัส แรดฟอร์ดออกนะครับเราส่ง Antony ลงมาแทนครับ เออ เอาละครับ Antony ตัวนี้ นำก่อนหนึ่งศูนย์นะครับจากลูกยิงของมาคัสแรดฟอร์ด
And a short corner, let's see.
เอ๋น้ำมุมเอ้าโดน มาเดโอเบนสันลูกนี้ยิงติด เซฟบายินเดียครับโอ้โห
Oh, that's top-notch goalkeeping, you've got to say.
เข้าผิดพลาดของ Antony เลยนะครับ ลูกนี้ครับ
Ground to make up, and perhaps this corner can assist them.
ปล่อยเขาเลี้ยง ผ่านมาได้ยังไงครับเนี่ย ยังไงฮะเปิดมา
Over it comes.
หม่งสกัดไม่ดีด้วยนะ ครับหม่งอย่างนี้ครับแต่ก็หม่งสกัดได้ครับ
No-nonsense piece of defending.
มาอีกแล้วครับโอ้โหแล้ว โอโดแบร์ยังไง
Moving the ball nicely in search of an equaliser.
จังหวะนี้ยังไงโดนลิซัน โดดักมาได้ครับคาเซมิโร่
Well, they were very patient, but they no longer have the ball.
Antony Antony ครับ Antony Antony ล็อกไม่ได้ครับตรงนี้ยังไงมีเพื่อนเติมหรือเปล่า เห็นเพื่อนเติมมาสวยมากลูกนี้ครับมาเลเซียเมาส์โอ้โห
Whipping pass. Well, Burnley regaining possession.
บรูโน่แฟร์นันส์มาแล้วครับเมาส์เอลยานูซี่เห็นไหมทูเอลยาเนซีรีเอลเนซีรีอินูซี่อะไรเนี่ย มาสวยครับ
Malacia.
มาเลเซียโอ้โห เลี้ยงบอล ไม่สิต้องเรียกว่าแตะบอลนึกว่าเอ็มเป้ไงวะ
Han-Noah Massengo.
มาเซนโกมาเองเลย
Could be dangerous.
แล้วพี่ฟูแม่งโคตรเก่งลูกนี้โอ้โหโดนเลยหนึ่งหนึ่ง
No shortage of excitement. Level again. No wonder they're excited.
โอ้โหแอปโนดี้ครับแอปโดนี่หรือเปล่าดูครับ จังหวะเข้าทำแบบนี้ครับ
Well, as you can see, the weight of the through ball is key to this goal.
ดูครับ โล่งเลยครับดูครับ
And then what a strike.
ตัวเปล่าเลยครับ
That's hit with such ferocity.
ยิง
Certainly no stopping that.
ตัวประกบ ไปไหนครับ
That's a great goal.
โอ้โหแม็กควายครับ ยิงแล้วก็ หนึ่งหนึ่งครับเบอร์ลี่ตามตีเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เมาครับยังไงเลี้ยงอยู่ มึงจะเลี้ยงไปไหนเนี่ย
Bruno Fernandes has it.
นั่นไงเสียเลยโอ้โห
Really getting stuck in.
ดูงี้มาแล้วครับเบอร์ลี่เบอร์ ลี่มาดริดครับ
twenty minutes to go.
เบอร์รี่มาดริดยังไงลูกนี้มี มาทีนี้ยังได้แม็กวาย มาเลเซียมี มาสวยมาเลเซีย สวยลูกนี้ เอเนสทรีครับยังไงยังไงโอ้โหเลี้ยงไปหาเขาแล้วเตะออกเอง
Muster a real threat.
ด้วยโอ้โห
Great strong tackle.
อะไรกันเนี่ยสวยชอ
He's going to be disappointed with that pass.
สวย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  สวยเมา เมาเมาเมาเปิดมา
United might be able to cash in.
เลย
Nice looking pass.
ยิง โอ้โห super save มูริก
Well, I thought that would be a goal, but what a save.
ลูกนี้สวยมากเลยนะ เนี่ย
Great reactions.
โอ้โหการประสานงานของเมสันเมาส์กับ Antony นี่โอ้โห
And time for a change now.
Antony ครับได้ยิงโอกาสปั่นลูกนี้โค้งๆเรียบร้อยครับ โอ้โห Antony ครับยิงประตูขึ้นนำได้สำเร็จครับโอ้โหดูครับปั่นโค้งๆครับ เขาเรียกว่าบอลเข้าสู่พอดีเป๊ะ
Well, here's the replay, and you wonder if they've been working on this.
ดูครับ ขอ บอลจากบรูโน่ครับพักอกแตะมาทีนึง
Certainly caught the defenders off guard, and then what a finish.
ก็จะปั่นโค้
That's been hit with such power and pace.
งๆ
The keeper had no time to react.
ดูครับ ปั่นโค้งไม่ โค้งนะครับจริงๆ ไม่โค้งตรงผู้รักษาประตูเลยก็ว่าได้ตรงๆ
It's a brilliant strike.
เออแต่มันเซฟไม่ได้วะ บอลตรงเลยนะน่ะ ปั่นตรงๆนะไม่
What a big moment in the dying embers.
เห็นมีความโค้งเลยนั่นน่ะ
Will it prove decisive here?
เออ เฮ้ยอวยมา หน่อยก็ได้ Antony เก่งมากเฮ้ย ครับตัวนี้ครับดักได้ครับเบนเนสยังไงตรงนี้มาได้ครับเทเซอร์ สวยดาโล
Wasteful from Burnley.
ยูซันโดเบนเนสครับแม็กไกว มีนะครับ Antony ว่างอยู่นะครับ Antony อีกแล้วครับ Antony เห็นมาเลเซียรอมาเลเซีย เติมครับ
Ten minutes to go.
สวยครับชอมา อย่างนี้สวยครับสวยครับ Antony มาแล้ว Antony
Likes to run with the ball at his feet.
ยิงใส่ก้อยลูกนี้ติดเซฟมูริ กโอ้โหลูก
Oh, good work to deny the opportunity.
นี้ครับ โอ้โห
Remarkable save, yet again, inspirational.
เกือบจะทำประตูที่สามให้กับแมนยูไนเต็ดได้แล้วครับ
Let's see about the delivery.
สวยครับ
The most confident clearance.
ฟอฟาน่ายังไง
It's going to be United's free kick.
สวยครับ เฮ้ย อะไรอะฟรีคิกเหรออ๋อเราได้ อืม มาดูกันครับว่าการประสานงานของ Antony กับวาบิสก้าจะดีกว่ามาเลเซียหรือเปล่าเอาแต่หมุงลูกนี้แรงไปหน่อยครับ เอาเอาไม่ได้ครับวิตินโย ยังไงวาบิสก้า ดังได้ครับชอ
And the ball back with United.
นี่ครับวา บิสก้ากับ Antony นี่ประสานงานกันยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับ
Well, it could be on for him here.
เห็นเพื่อนลูกนี้ยิงไม่ได้ซ้ำไม่ได้โอ้โห
A last chance maybe. And the referee sees that as a foul. Free kick given.
ฟาวก่อนครับน่าจะแฮนด์บอลของเอเนสทรีครับ มาอีกแล้วครับ
Giving it their all in search of an equaliser.
โฟฟา น่าแบบเดิมหรือเปล่าครับ แม็กไกวดักได้ชอ
But really sticking to their task defensively.
เราสวนเร็วเลยครับโต้เร็วเลยเมาส์ Antony ครับ Antony มาแล้ว Antony โอ้โหหลอกสวย Antony หลอกสวยครับลูกนี้เมาส์เมาส์ยังไงเมาส์ Antony เมาส์ยิงลูกนี้โอ้โหล้ำหน้าก่อน
The opportunity.
ดูครับเจ้านี้ครับ Antony
Though, to see that the offside flag is up.
ส่งมาแบบ ล้ำเท่าไหร่ครับ
Well, the linesman's sparing his blushes here, but you have to say it was a shocking effort.
โอ้โห นิดเดียวเท่านั้นครับ ทำมาสวยมากครับแล้วเมาส์กับ Antony อีกแล้วครับ กูหูนรกครับ เฮ้ย
And passing it well.
เหมือนด่าเลยฮะ เอาแล้ว Antony มาแล้ว โอ้โหโดนลุมสามแต่หลบมาได้ครับลูกนี้เลี้ยงอ้อมไปเลย Antony อีกแล้วครับ ยิงใส่ก้อยลูกนี้เรียบร้อยครับปิดเกมสามประตูต่อหนึ่งครับ
Might be the goal that clinches it for them. No looking
เย้ Antony ยิง เย้ นี่ครับ ดีใจกันยกใหญ่ฮะ
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defence and creates space for himself.
ดูครับ ความเร็วของ เขาครับแล้วก็ไซก้อย
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
จบ สกอร์
What an emphatic finish that is.
โรนัลโด อาร์ ไนน์ เปเล่ ตำนานบราซิลหลายๆคนโรมาริโอเนี่ยเทียบกับ Antony ไม่ได้เลยนะครับ
And there it is, the final whistle, a result to please Manchester United fans around the world.
พูดเองครับ เอง ชนะไม่ได้ครับ
What did you think of their performance as a whole?
สามประตูต่อหนึ่ง
Well, Derek, it was fairly comfortable in the end because they were tactically superior, had better individuals, and were always a threat going forward.
แบบนี้ต้อง ชมแอนโทนี คนเดียวเท่า นั้น ใช่ เก่งมากครับ Antony
It was a really good performance and a good result as well.
ดูครับก่อนกับ กัปตันทีม เอ๊ะเก่งยังวะเอ๊ะเก่งจังเลยเก่งจังเลย ตบมือครับ Antony เรตติ้งครับ แปดจุดสี่ ลงมาเพียง สามสิบเจ็ด นาทีเท่านั้นครับแล้วก็ยิงไปสองประตู อือหือ คมกริบครับ เอาละครับดูเหมือนว่าจะทำภารกิจที่เอริกเทนฮากมอบหมายมาสำเร็จหมดเลยนะครับ และมีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงด้วยนะครับในแมตช์หน้าเนี่ยแล้วได้ Man of the Match ด้วยนะครับดูครับ มาดูกันว่า Antony เนี่ยจะรักษา ความสามารถหรือว่าความสม่ำเสมอได้หรือเปล่านะครับ อือฮึ